إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الحج حج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน พึงตักวาพึงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะการตักวาการยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ถ้ามันมีอยู่ในตัวของพวกเรามันจะเป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งพวกเราไม่ให้ไปทำในสิ่งที่มันเป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราถือศีลอดกันมาเนี่ยวันนี้เป็นวันที่19โทษทีวันที่19ของการถือศีลอดของพวกเราแล้ว เพราะงั้นเราเหลือเวลาอีกประมาณ9วัน10วันโดยประมาณที่พวกเราจะมีโอกาสได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนในปีนี้ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทั้งหลาย มีชีวิตอยู่จนกระทั่งรอมฎอนได้หมดไปอามีน พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยเป็นการถือศีลอดในวันที่19แล้วเพราะงั้นเราเหลือเวลาอีกประมาณ2วันถึง3วันด้วยกัน ที่พวกเราทั้งหลายจะเข้าสู่ในช่วง อัลอัชริลอาวาคิรีในช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอน เพราะงั้นเนี่ย10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ บรรดายุมฮุดอุลามะรวมถึงท่านเชคบินบาสรอฮิมะฮุมุลลอฮ์ พวกเขาบอกว่า วันแรกที่เป็น 10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยคือค่ำที่21เพราะงั้นเมื่อถึงค่ำที่21แล้วนั่นเท่ากับว่าพวกเราเข้าสู่10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้ว พี่น้องครับ เมื่อถึงช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ย มีรายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนางได้บอกว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะอิซาดะคอลัลอัชรุลอาวาคิรุมินรอมฎอน เมื่อ ได้เข้าสู่ช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนอะฮยัลไลละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำให้กลางคืนนั้นมันมีชีวิตชีวา วะไอกะซออะฮละและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะปลุกครอบครัวของท่านขึ้นมาให้มาทำอิบาดะห์ วะจัดดะวะชัดดัลมิอซัรและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านจะ ปลีกตัวจากครอบครัวปลีกตัวจากการร่วมหลับนอนกับภรรยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรัดผ้าเนี่ยบางรายงานบอกรัดผ้าให้แน่น คือจะขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์ในช่วง10สุดท้ายของเดือน รอมฎอนนั่นเองนะครับ อีกรายงานหนึ่งท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเดียวกันเนี่ยบอกว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ยัชตะฮิดุฟีรอมฎอนมาลายัชตะฮิดุฟีฆอยริฮิ ปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อรอมฎอนมาถึง ท่านจะปฏิบัติ อย่างเข้มงวดปฏิบัติตัวในเดือนรอมฎอนเนี่ย ไม่เหมือนกับการปฏิบัติตัวในช่วงอื่นๆเลย และท่านหญิงไอชาก็บอกว่าแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นวะฟิลอัชริลอาวาคิริมินฮุมาลายัชตะฮิดุฟีฆอยริฮิและในช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยนบีจะขมักเขม้นนบีจะเพียรพยายามอย่างมากในการที่ จะทำอามัลอิบาดะห์อย่างมากที่สุดโดยที่ไม่มีช่วงเวลาไหนแล้วที่นบีจะทำขนาดนี้หมายความว่าไงอ่ะหมายความว่า20แรกที่นบีเพียรพยายามขมักเขม้นยังไม่เท่ากับ10สุดท้ายในเดือนรอมฎอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียรพยายามในการขมักเขม้นในการทำอามัลอิบาดะห์ และในช่วง10สุดท้ายนี้เอง มีสุนนะห์ประการหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยทำเอาไว้ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นั่นคือการเอียติกาฟการพำนักอยู่ในมัสยิด ปลีกตัวอยู่ในมัสยิดแล้วทำอิบาดะห์อ่านอัลกุรอานละหมาดทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณงามความดี ท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮานางได้กล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะตะกิฟุฟิลอัชริลอาวาคิริมินรอมฎอนนะท่านหญิงไอชะบอกว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อถึง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยท่านนบีจะทำการเอียติกาฟในมัสยิด อันนี้เป็นซุนนะห์หนึ่งในที่เป็นซุนนะห์จากบรรดาซุนนะห์ทั้งหลายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นใครก็ตามที่เขามีความสะดวกง่ายได้หรือสามารถที่จะปลีกเวลาได้ ไม่ยุ่งเหยิงจากการงานที่รายล้อมตัวของเขาพยายามนิดนึงมามัสยิดแล้วทำการเอียติกาฟที่มัสยิดเป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮัตตาตะวัฟฟาฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละท่านนบีทำการเอียติกาฟจนกระทั่งอัลลอฮ์เอาชีวิตนบีกลับไป หมายความว่าไงนบีเอียติกาฟทั้งชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุมมาเอียตะกาฟะอัสวาจุฮูบะดะ และท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาก็บอกว่าหลังจากที่ท่านนบีจากไปบรรดาภรรยาของท่าน ก็ทำการเอียติกาฟอยู่ยังมีการเอียติกาฟกันอยู่แม้นบีจะไม่อยู่แล้วนี่เป็นหลักฐาน ประการหนึ่งว่าผู้หญิงก็ทำการเอียติกาฟในมัสยิดได้ ผู้หญิงก็ทำการมาเอียติกาฟได้นะครับ และในช่วง10สุดท้ายนี้เองพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกพวกเราเอาไว้ว่าในช่วง10สุดท้ายเนี่ยให้พวกเรานั้นทำการเสาะแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตะฮัรเราไลลาตุลกอดรฟิลวิตรมินอัชริลอาวาคิรมินรอมฎอนในช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยมันจะมีค่ำคืนหนึ่งที่เป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้พวกเราแสวงหาในค่ำคืนที่เป็นเลขคี่ในช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ำที่21ค่ำที่23ค่ำที่25ค่ำที่29เพราะงั้นไอ้ตัวเลขที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดรได้หมดเลยนะครับ ซึ่งค่ำคืนที่บอกมาเนี่ยบรรดาอุลามะบรรดานักวิชาการบางท่านก็บอกว่าอย่างเช่นอย่างท่านอิบนุฮะญัรหรือท่านอิหม่ามอันนะวะวีจะพูดเหมือนกัน เขาบอกว่าไงเขาบอกว่า ไอ้ค่ำคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยเดิมทีเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ให้นบีได้รู้แล้วอัลลอฮ์ก็เอาความรู้ตรงนี้กลับไป เพราะงั้นเมื่ออัลลอฮ์เอากลับไปเนี่ยไลลาตุลกอดจึงต้องเสาะแสวงหาในช่วง10สุดท้ายในเดือนรอมฎอนที่เป็นจำนวนเลขคี่ เพราะไม่มีใครที่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไลลาตุลกอดมันอยู่ในคืนไหน เพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีรายงานว่าไลลาตุลกอดเนี่ยอยู่ในค่ำ27ก็มีค่ำ25ก็มีค่ำ23ก็มีค่ำ21ก็มีเพราะงั้นบรรดาอุลามะพวกเขาจึงบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงเสาะแสวงหาในคืนที่มันเป็นจำนวนเลขคี่เหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะพบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในค่ำคืนไลลาตุลกอด เป็นที่ทราบกันดีว่าอัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนแล้วอายะนี้มาจำกัดอีกว่าการที่ถูกประทานลงมานั้นประทานลงมาในค่ำคืนอัลกัดค่ำคืนไลลาตุลกอด นะครับโดยที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเนี่ยเดิมทีเนี่ยอัลกุรอานเนี่ยถูกบันทึกไว้ที่เลาฮิลมะห์ฟูซ อยู่ชั้นเหนือชั้นฟ้าชั้นที่7ขึ้นไปนะครับเลาฮิลมะห์ฟูซ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ได้ให้ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนำลงมาสู่ชั้นฟ้าชั้นดุนยาอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่บัยตุลอิซซะ บัยตุลอิซซะเนี่ยอยู่ที่ชั้นฟ้าชั้นที่1เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามเนี่ยทยอยนำเอามาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละสถานการณ์ทยอยเอามาให้ทยอยเอามาให้ไม่ได้เอามาให้นบีเป็นรูปเล่นทีเดียวไม่ใช่ ทยอยเอามาให้ตามเหตุการณ์ต่างๆและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกอดอีกว่า วะมาอัดรอกะมาไลลาตุลกอดแล้วพวกเจ้าเนี่ยโอ้มุฮัมมัดเอ้ยแล้วอะไรเล่า ที่จะทำให้เจ้ารู้ว่าอะไรคืออัลกอด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกต่อไปอีกว่าไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์แท้จริงค่ำคืนไลลาตุลกอดนั้นน่ะมันดียิ่งกว่า 1,000 เดือน ดียิ่งกว่า 1,000 เดือน เพราะงั้นการที่เราเสาะแสวงหาในค่ำคืน10สุดท้ายที่เป็นจำนวนขี้เนี่ยเพื่อที่เราจะได้พบได้เจอ ได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์แล้วมันไปตรงกับค่ำคืนไลลาตุลกอดที่อัลลอฮ์บอกค็อยรุนมินอัลฟิชะห์มันดียิ่งกว่า 1,000 เดือน อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถที่จะ กระทำได้ในช่วงใกล้เวลาที่จะถึง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ และก็มีดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้กับภรรยาของท่านท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาภรรยาผู้เป็นที่รักยิ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าถ้าหากว่าฉันเนี่ยรู้ว่าไลลาตุลกอดเนี่ยมันอยู่ในค่ำคืนไหนเนี่ยท่านนบีสอนฉันหน่อยได้ไหมถึงสิ่งที่ฉันจะกล่าวในค่ำคืนเหล่านั้นที่ฉันได้พบเจอที่มันเป็นไลลาตุลกอด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกว่าจงกล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟาฟูอันนี หมายถึงอะไรหมายถึงข้าแต่อัลลอฮ์ แท้จริงพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่รักที่จะให้อภัยเป็นผู้ที่ชอบที่จะให้อภัย ฟาฟูอันนีโปรดให้อภัยให้กับตัวฉันด้วยเถิดนี่เป็นสุดยอดดุอาต้นหนึ่งที่ท่านนบีสอนให้กับบุคคลที่ท่านรักยิ่งที่เป็นภรรยาของท่านขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์อภัยโทษในสิ่งที่ผิดบาปทั้งหลายพวกเรานำดุอาต้นนี้กล่าวกันให้เยอะในช่วง10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนพี่น้องครับประการต่อมาเนี่ยพวกเราถือศีลอดกันมาเนี่ย19วันละ พวกเราถือศีลอดกันละหมาดตอรอเวียห์กัน บางคนเนี่ย มาพูดมาหยอกล้อกระเซ้าเย้าแย่นะบอกขอได้ไหมขอวันนี้ขอเขียนใบลาสักหน่อยได้ไหม ขอเขียนใบลาสักหน่อยได้ไหมละหมาดตอรอเวียห์เนี่ยลาผมเข้าใจพี่น้องครับเพราะเวลาที่เราถือศีลอดในยามกลางวันกลางคืนเราก็ต้องยืนละหมาดตอรอเวียห์ อย่างที่เราเนี่ยยืนละหมาดกันก็นานพอสมควร เพราะงั้นมันก็เหนื่อยมันก็ล้าอยากจะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ฟังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานิดนึง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในกรณีของการถือศีลอดว่าไงนบีบอกมันซอมารอมฎอนใครก็ตามถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอีมานันด้วยหัวจิตหัวใจที่อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วะติซาบันหวังที่จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คูฟิรละฮูมาตะกัดดะบะมินซัมบิฮอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปที่ผ่านมาให้กับเขา หรือในกรณีของการยืนละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดตะเราะเวียห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันก็มารอมฎอนอีมานันใครก็ตามที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืนด้วยหัวจิตหัวใจที่อีมานวะติซาบันหวังที่จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคูฟิรละฮูมาตะกัดดะบะมินซัมบิฮิอัลลอฮฺจะอภัยโทษบาปที่ผ่านมาให้กับเขาเพราะงั้นการละหมาดของเราในยามค่ำคืนและการถือศีลอดในตอนกลางวันนั้นพวกเราอย่าทำโดยไร้ความหวังพวกเราจะต้องมีความหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับเราหวังที่อัลลอฮฺจะอภัยโทษความผิดบาปให้กับพวกเรา นะครับเพราะงั้นเอาหะดีษสองบทนี้เป็น กำลังใจให้กับพวกเรากับเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่กี่วันที่พวกเราจะต้องอยู่กันในเดือนรอมฎอนนี้อินชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับ ใครที่ รอมฎอนผ่านเข้ามาแล้ว พวกเขายังไม่ได้มีโอกาสมามัสยิดยังไม่ได้มาร่วมละหมาดตอรอเวียห์พร้อมกับอิหมัมเป็นญะมาอะห์ ขอให้พวกเขาทั้งหลายนั้นได้ใช้โอกาสตรงนี้10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนปรับเปลี่ยนตัวเองมาร่วมละหมาดพร้อมญะมาอะห์ที่มัสยิดเพราะในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้นบีบอกว่ามันก็มามาลอิหม่ามใครก็ตามที่ยืนละหมาดพร้อมอิหมัมฮัตตายันซอลิฟะจนกระทั่งเสร็จพร้อมกับอิหมัมกูติบะละฮูกิยามุไลละเขาจะถูกบันทึกว่าเขานั้นได้ละหมาดทั้งคืน อันนี้เป็นผลบุญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ใครก็ตามมาละหมาดอิชาพร้อมอิหมัมหลังจากอิชาเสร็จละหมาดซุนนะห์ละหมาดซุนนะห์เสร็จละหมาดตอรอเวียห์ พร้อมกับอิหมัม ละหมาดวิเตรพร้อมอิหมัมเสร็จพร้อมอิหมัมกูติบะละฮูกิยามุไลละท่านนบีบอกเขาจะถูกบันทึกว่าเขานั้นได้ละหมาดทั้งคืนเพราะงั้นใครก็ตามที่มีโอกาสมามัสยิดได้ร่วมละหมาดญะมาอะห์ กับอิหมัมเขาจะได้รับภาคผลบุญตรงนี้ด้วยเพราะงั้นใครยังไม่ได้มามัสยิดใช้โอกาสตรงนี้10สุดท้ายของเดือนรอมฎอนมาละหมาดที่มัสยิดนะครับส่วนใครก็ตามที่มาละหมาดกับอิหมัมแล้วแต่พอถึงเวลาอิหมัมตอรเวียไปแล้วอิหมัมกำลังจะขึ้นวิเตรเอาเดินออกซะก่อนกลับบ้านกันซะก่อน ท่านทั้งหลายกำลังพลาดโอกาสที่จะได้รับภาคผลบุญของการละหมาดทั้งคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ อีกประการหนึ่งพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน การจัดซอฟการจัดแถวในละหมาดอยากจะนำเอาเรื่องนี้มาพูดกับพี่น้องนิดหนึ่ง พี่น้องที่มาละหมาดกันเนี่ยพยายามนิดหนึ่งพี่น้องครับเวลาที่อิหมัมขึ้นไปเป็นอิหมัมเนี่ย เหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปนำละหมาดเวลาที่นบีขึ้นไปนำละหมาดนบีจะหันมาหาผู้คนหันมาทำอะไรอ่ะหันมาบอกกับบรรดาผู้คนให้จัดซอฟ ให้จัดแถวให้ชิดจัดแถวให้ตรงอย่าปล่อยให้มีช่องว่างในแถวของการละหมาด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้หลายต่อหลายหะดีษอย่างเช่นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซาวูซุฟูฟะกุมพวกเจ้าทั้งหลายจงจัดแถวนะจงจัดซอฟนะฟะอินนะตัสวียะตัสซุฟูฟมินอิกอมะติศศอละห์ แท้จริงการจัดแถวการจัดซอฟนั้นน่ะมันคือการ ดำรงการละหมาด หรือบางรายงานเนี่ยมินตามามิสซอละห์ การจัดแถวการจัดซอฟเนี่ยมันจะทำให้การละหมาดของพวกเจ้าทั้งหลายนั้นมันครบถ้วนสมบูรณ์ หรือบางรายงานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิสตาวูพวกท่านทั้งหลายจงจัดแถวให้นะจงจัดแถวให้ตรงให้ชิดนะวะลาตัคตะลิฟูฟะตัคตะลิฟะกูลูบุกุมเพราะแท้จริงแล้วเนี่ย การที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่ยอมที่จะจัดแถวให้ตรงจัดแถวให้ชิดยืนเท้าไม่ชิดกันเนี่ยมันจะทำให้พวกเจ้าทั้งหลายหัวใจของพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมันแตกแยกกัน อันนี้คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ถูกต้องที่การยืนจัดแถวการจัดซอฟเนี่ยมันเป็นเพียงซุนนะห์เป็นแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ถึงขั้นวาญิบไม่ถึงขั้นที่ถ้าไม่ทำแล้วบาป แต่ถามพวกเรานิดนึงว่าพวกเราไม่อยากปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรอกหรือ มันมีหะดีษบทหนึ่งที่อยากจะนำมาบอกกับพี่น้องในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะยืนชิดกันในแถวละหมาดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซัดดะฟุรญะตันใครก็ตามที่เขานั้นจัดซอฟในละหมาดด้วยการปิดช่องว่างไม่ให้มันมีช่องว่างอยู่ บานัลลอฮุละฮูบัยตันฟินญันนะห์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างบ้านให้กับเขาหนึ่งหลังในสวนสวรรค์ของพระองค์ วารอฟาฮูบิฮาดารจาและจะยกสถานะของเขาระดับขั้นของเขาให้สูงขึ้นเพราะงั้นใครอยากได้ภาคผลบุญง่ายๆเพียงแค่จัดแถวให้ตรงจัดแถวให้ชิดเท้าชิดกันไหล่ชิดกัน เราได้ภาคผลบุญของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างบ้านในสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องสุดท้ายที่อยากจะนำพูดกับพวกเราในวันนี้นะครับ เวลาที่ เราละหมาดเป็นญะมาอะห์ในมัสยิดเนี่ย หรือละหมาดกัน เป็นญะมาอะห์ที่บ้านอะไรก็ตาม เวลาอิหมัมเขาขึ้นไปนำละหมาดเนี่ย ในละหมาดที่อ่านออกเสียงทั้งหลาย บางครั้งเนี่ยเราจะได้พบว่า มีพี่น้องของเราบางคน พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเวลาอิหมัมอ่านซูเราะห์ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดบางคนเนี่ยเอาด้วยอยู่ด้านหลังอิหมัมเป็นมะมุมเอาด้วยเลียนเสียงอิหมัมไปด้วยทำตามอิหมัมไปด้วยอ่านแข่งกับอิหมัมไปด้วย หรือบางคนเนี่ย เวลาที่ อิหมัมสุญูดอ่านซุบฮานร็อบบิยัลอาลาเอาเขาก็อ่านด้วยแต่เขายกเสียงขึ้นเสียงดังขึ้น หรือ ในท่าของการอ่านอัตตะฮิยาอ่านตะชะฮุดในละหมาดนั้นน่ะ อ่านยังไงอัตตะฮิยาตุอ่านไปหรืออ่านศอลาวาตแต่เขายกเสียงขึ้นทำให้เกิดความมึนงงกับบุคคลที่ละหมาดข้างๆเขา อย่างเงี้ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามนะครับ เพราะงั้นเวลาที่เราอ่านให้เราทำไงอ่านด้วยกับเสียงที่ไม่ต้องออกเสียงมา อ่านด้วยกับเสียงที่ไม่ต้องออกเสียงมาไม่ต้อง ซุบฮานัลลอฮ์ ไม่ต้องนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงท่านนบีบอกว่าวะลายัชฮารบะดุกุมอะลาบะดินบิลกุรอาน พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ออกเสียงนะระหว่างพวกเจ้าเองเนี่ยที่อยู่ในซอฟของการละหมาดเนี่ยอย่าออกเสียงออกมาอย่ายกเสียงขึ้นมา บินกุรอานด้วยกับการอ่านกุรอานก็ไม่ได้ หรือบางรายงานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่าบิลกิรออะห์ด้วยกับการอ่านทั้งหลายเนี่ยจะอ่านอะไรจะอ่านซุบฮานร็อบบิยัลอาซีมในรุกัวหรือจะอ่านซุบฮานร็อบบิยัลอาลาในสุญูดหรือจะอ่านตะชาฮุดอัตติยาตุลิลลาฮิอ่านยกเสียงออกมาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ทั้งสิ้นหะดีษบทนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้ออกมานำละหมาดผู้คน แล้วนบีออกมานำละหมาดผู้คนแล้วได้ยิน ว่าด้านหลังของท่านเนี่ยมีการอ่านออกเสียงยกเสียงขึ้นมาท่านนบีละหมาดเสร็จท่านนบีจึงได้กล่าวว่าอย่านะอย่าได้ออกเสียงแบบนี้เพราะอะไรอ่ะบรรดาอุลามะอย่างเชคบินบาสอย่างเชคอุซัยมีนบอกว่าเพราะมันไปทำให้เกิดความสับสนในหมู่ผู้คนที่ยืนอยู่ข้างๆซฟของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความสับสนบางคนอ่านอัตติยาเนี่ยออกเสียงไอ้คนข้างๆก็อ่านอัตติยาด้วยอ่านไม่จบต้องวนกลับมาใหม่ลืมอ่านถึงไหน ลืม เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายบางคนยังกระทำกันอยู่นะครับเพราะงั้นในคุตบะห์วันนี้เนี่ยใช้โอกาสตรงนี้ในการตักเตือนในการ ให้ข้อมูลทางวิชาการกับพวกเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งหลายอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลฆอฟูร